สถานีวิทยุสราญรมย์ AM 1575 การทูตเพื่อประชาชน
เพื่อไทยก้าวไกลทันโลก
รอบบ้านเรา ฟังข่าว ชวนคิด สะกิดใจ
สวัสดียามเช้าวันอังคารแบบนี้นะคะ และขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการรอบบ้านเราทางสถานีวิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศ วิทยุการทูตเพื่อประชาชน ออกอากาศทั้งคลื่นความถี่ AM 1575 เป็นประจำทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะดำเนินรายการโดยจีดวลยารื่นบุตรค่ะ นอกจากการฟังรายการผ่านคลื่น AM 1575 แล้วนะคะ คุณผู้ฟังสามารถติดตามรายการผ่านทางเว็บไซต์ saranrom.mfa.go.th ได้ด้วยค่ะ และหากคุณผู้ฟังมีข้อติชมรายการข้อเสนอแนะใดๆนะคะ หรือว่าอยากรับฟังเรื่องราวแนวไหนเป็นพิเศษ หรือว่ามีเรื่องราวที่อยากจะเล่าสู่กันฟังนะคะ สามารถเขียนเข้ามาได้ที่รายการรอบบ้านเราค่ะ วิทยุสราญรมย์กระทรวงการต่างประเทศ ถนนศรีอยุธยา เขตราชเทวี กรุงเทพ รหัสไปรษณีย์ 10400 ค่ะ ค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ประเด็นที่จี๊ดจะมานำเสนอในรายการรอบบ้านเราในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับรอบบ้านเราจริงๆค่ะ ก็คือรอบเมืองไทยของเรานะคะ นั่นก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับชายแดนค่ะ ซึ่งมีความสำคัญและสะท้อนอยู่ในนโยบายรัฐบาลชุดนี้นะคะ ถึง 2 ด้านด้วยกันจาก 11 ด้านนะคะ ได้แก่ด้านแรกนะคะ คือการรักษาความมั่นคงของรัฐและการต่างประเทศนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการบริหารจัดการชายแดน และก็การสร้างความไว้วางใจกับประเทศเพื่อนบ้าน และการส่งเสริมบทบาทและใช้โอกาสในประชาคมอาเซียนของไทยนะคะ โดยเฉพาะเรื่องการพัฒนาความเชื่อมโยง ด้านการขนส่งภายในอนุภูมิภาคและภูมิภาคอาเซียน รวมถึงการพัฒนาเศรษฐกิจพิเศษค่ะ คุณผู้ฟังอย่าเพิ่งหาวนอนหรือว่าเบื่อนะคะสำหรับเรื่องยามเช้าแบบนี้นะคะ ฟังดูเป็นทางการแล้วก็ดูวิชาการมากเลย ดังนั้นวันนี้จิ๊ดก็เลยมีแขกรับเชิญค่ะ ที่จะมาพูดคุยประเด็นเกี่ยวกับชายแดนนะคะ แล้วเล่าประสบการณ์ในแง่มุมที่เบาขึ้นไม่หนักมากสำหรับช่วงเช้าๆแบบนี้ ภายใต้กิจกรรมของกระทรวงการต่างประเทศนะคะ ที่ดำเนินการอยู่ต่อเนื่องเป็นประจำเลย แต่ก่อนจะไปพบกับแขกรับเชิญ จริงๆเขาก็นั่งอยู่ข้างๆจี๊ดแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่แนะนำตัวค่ะ จี๊ดก็ขอให้ข้อมูลเบื้องต้นกับคุณผู้ฟังคร่าวๆก่อนนะคะว่า ไม่ทราบว่าคุณผู้ฟังทราบหรือเปล่าคะว่าประเทศไทยเราเนี่ยมีพื้นที่ติด กับ4ประเทศด้วยกัน ซึ่งได้แก่ประเทศกัมพูชา ลาว เมียนมา แล้วก็มาเลเซียนะคะ ซึ่งพื้นที่ชายแดนของไทยเนี่ยกับประเทศเพื่อนบ้านเราเนี่ยกินเนื้อที่ไปถึง เฉพาะทางบกนะคะ ถึงประมาณ 5,600 กิโลเมตรเลยทีเดียว ครอบคลุม 31 จังหวัดนะคะ จาก 77 จังหวัดค่ะ เอาละค่ะ ก็มาพบกับแขกรับเชิญของจีดวันนี้ได้เลยนะคะ ขอต้อนรับคุณสอนทองเสถียรทิพวรรณนะคะ หรือคุณบ๊อบค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจีครับ
ค่ะแนะนำตัวเองหน่อยค่ะ
บ๊อบเรียกเล่นๆ ก็ชื่อจริงนะครับก็ชื่อสอนทองเสถียรทิพวรรณนะครับหรือเรียกกันสั้นๆง่ายๆว่าบ๊อบนะครับผม ก็เป็นเจ้าหน้าที่โครงการนะฮะอยู่ที่กรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศนั่นเองหลักๆก็ดูเรื่องโครงการเกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์อาเซียนแล้วก็ในเรื่องของการ ไปเข้าสู่ชุมชนนะครับไป ศึกษาหาความรู้นะครับในเรื่องของอาเซียนนะครับกับชุมชนเพื่อที่จะได้รับผลมาในการประกอบพระราชบายใน กระทรวงอีกครั้งหนึ่งครับผม
ฟังดูงงนะคะ
ดูงงใช่ไหมหรือพูดง่ายๆคือการ
ฟังดูงงมากเลยค่ะคุณยาย
สัญจรนั่นเองนะคือสัญจรออกไปหาประชาชนออกไปหาผู้คนในอาเซียนเราต้องการรู้ ผลประโยชน์เราต้องการรู้ผลว่าเขาขาดอะไรบ้างเขาต้องการอะไรบ้างจากอาเซียน นั่นเอง
จริงๆคุณผู้ฟังอาจจะงงว่าทำไมจี๊ดเชิญคุณสอนทองมาในวันนี้นะคะ ก็อย่างที่เกริ่นไปตอนช่วงต้นรายการว่าจะพูดเกี่ยวกับชายแดน ซึ่งทางกรมอาเซียนเองเขาก็มีสัญจร จริงๆแล้วไม่ใช่แค่กรมอาเซียนอย่างเดียวที่มีสัญจรนะคะ
สารนิเทศก็มีใช่ไหมฮะ
สารนิเทศก็มีเหมือนกันนะคะ แล้วก็กงสุลก็มีสัญจรเหมือนกัน
กงสุลก็มี
แต่ว่า ของกรมอาเซียนเขาเป็นอาเซียนสัญจร ซึ่งมุ่งเน้นเกี่ยวกับประเด็นประชาคมอาเซียนนะคะ
ใช่
แล้วที่พูดถึงประเด็นชายแดน เพราะว่ากรมอาเซียนเองก็ไปตามจังหวัดต่างๆทั่วประเทศ
ใช่ใช่ครับ ใช่ฮะ คือ
ตั้งแต่ที่มาทำงานที่นี่นี่ได้ไปกี่จังหวัดแล้วคะ
โอ้นับไม่ถ้วนเลยฮะ
ครบหรือยังคะ 77 จังหวัดเนี่ย
อ่ะอย่างน้อย อย่างปี57นี่เราก็ไปมา11จังหวัด
อันนี้คือไปทุกเดือนเลยปะคะ
แล้วก็ ปาจะพยายามไปให้ได้ทุกเดือนทุกเดือนครับผมก็จะมี
ไม่ต้องตื่นเต้นค่ะ <laughs> ไม่ต้องตื่นเต้น
<laughs> ก็จะมีเดือนปี57นะก็จะไป11จังหวัดส่วนปีนี้เนี่ยปี58ก็ สิ้นตุลาแล้วก็ไปมา10จังหวัด
แล้วเวลาเลือกจังหวัดนี้เลือกยังไงคะ
ในกรมอาเซียนเนี่ยเราจะดูกลางแผนที่มาเลยเหตุที่เราจะเลือกนะฮะจังหวัดที่เราจะเลือกนะครับผม โดยหลักเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับจังหวัดแน่นอนจังหวัดที่ติดชายแดนเพราะว่าก็เป็นนโยบายสำคัญ
ใช่ ของรัฐบาลชุดนี้ใช่ค่ะ
ของรัฐบาลชุดนี้ด้วยใช่ไหมฮะที่จะต้องตั้งพยายามที่จะสร้างเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยบริเวณชายแดนเพื่อทำให้เกิดเศรษฐกิจซึ่งเราก็ มองจังหวัดเหล่านี้ว่าเป็นจังหวัดที่มีโอกาสแล้วก็มีผลกระทบด้วยเช่นกันดังนั้นเนี่ยเราก็จะเลือกจังหวัดที่อยู่ติดบริเวณชายแดน โดยที่จังหวัดเหล่านี้เนี่ยหนึ่งเลยคือจะต้องมีการ กระบวนการทางเศรษฐกิจบริเวณชายแดนนะฮะเพื่อที่ หลักๆเลยอย่างเช่นแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ หรือ น่านที่มีจุดผ่านแดนชั่วคราวหรือถาวรเนี่ยครับผมเราก็จะลงไปส่วนนั้น
อืมน่านด้วยเหรอคะเนี่ย
น่านมี
อ่ะไม่รู้
จริงๆอ่ะผู้ฟังหลายท่านอาจจะไม่ทราบครับเวลาที่ลงไปเนี่ยจังหวัดที่คุณจี๊ดบอกไปช่วงต้นว่ามีประมาณ31จังหวัดใช่ไหมฮะ
อืม
ที่ติดชายแดนเนี่ยแทบทุกจังหวัดเลยเนี่ยจะมีด่านผ่านแดนถาวรนะฮะเออด่านโทษทานด่านผ่านแดนชั่วคราว
ใจเย็นๆค่ะ
ตื่นเต้น
เช้าไปหน่อยหรือเปล่า
<laughs> เช้าไปหน่อยนะฮะก็จะมีผ่านด่านผ่านแดนชั่วคราวเกือบทั้งนั้นเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าเราอาจจะไม่ได้รู้กัน
ตื่นหรือยัง ใช่เพราะส่วนใหญ่เราก็จะรู้จักด่านแบบดังๆนะคะอย่างตัวจี๊ดเองนี่ที่เคยไปก็มีแค่สองสามด่านอย่าง
ใช่
ด่านอรัญประเทศปอยเปตที่มีตลาดโรงเกลือ
อ๋อสระบุรี
ใช่
สระแก้ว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 
สระแก้วค่ะสระแก้ว แล้วก็ที่เคยไปก็คือตลาดไม่ใช่ตลาดเออตลาดเนอะแม่สาย
แม่สายอยู่ที่เชียงราย
แม่สาย ท่าขี้เหล็กใช่ไหมคะ
อ่า
แล้วก็เชียงของห้วยทรายที่ล่าสุดที่ไปมาเมื่อต้นปี
อ่าใช่ฮะ
อันนั้นก็ติดกับลาว
น่านก็มีตะกี้เห็นพะเยาก็มีนะฮะเป็นด่านชั่วคราวซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเราจะแทบไม่รู้จักกันเลยมุกดาหารหรือจะเป็นอำนาจเจริญหรือว่าจะเป็นนครพนมเนี่ยส่วนใหญ่จะมีด่านแทบทั้งสิ้นนะฮะเพียงแต่อาจจะไม่เป็นที่รู้จักอาจจะมีกิจกรรมทางเศรษฐกิจแถวนั้นน้อยนะฮะซึ่งพอเวลาลงไปเนี่ยคนส่วนใหญ่ในพื้นที่แถวนั้นเนี่ยเขาก็จะพูดถึงเรื่องด่านนี่แหละที่อยากจะให้เปิดด่านต่างๆที่เขามีเนี่ยให้มันเป็นด่านถาวรหรือเป็นด่านนานาชาติ ขึ้นมานะฮะเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของเขาด้วยเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องของการเปิดด่านเนี่ยเป็นเรื่องที่คน บริเวณในพื้นที่เนี่ยที่มีความต้องการ
หมายความว่าด่านที่มีอยู่ปัจจุบันอาจจะไม่เป็นด่านถาวร
ใช่ครับเป็นเพียงด่านชั่วคราวเท่านั้นอาจจะเป็นด่านเล็กๆเนี่ยฮะอย่างเช่นผมไปบางที่เนี่ยด่าน ผมไม่แน่ใจว่าเป็นด่านอะไรเอาเป็นว่ามันอาจจะไม่ใช่ด่านที่แบบเป็นด่านที่ยิ่งใหญ่อะไรมากแค่เหมือนเราแค่นั่งเรือข้ามไปก็ได้อะไรเงี้ยฮะเข้าไปสู่ตลาดของประเทศลาวอะไรแค่นี้เองเขาก็เรียกว่าเป็นด่านแล้ว แต่ผมจำจุดที่แน่นอนไม่ได้ว่าไปมันอยู่ที่จังหวัดอะไรนะฮะผมค่อนข้างไปมาหลายจังหวัด
อืม
<laughs> อาจจะสับสนนิดนึง
จำไม่ได้เลยทีเดียว
ใช่
ย้อนมากลับ ย้อนกลับมาถึงกิจกรรมอาเซียนสัญจรค่ะว่าอย่างที่พูดไปว่าก็เกือบพยายามทำ ทุกเดือน
พยายามทำให้ได้ทุกเดือนครับ
ซึ่งเวลาไปทีนึงนี่คือไปกี่วันคะ
จะประมาณ2-3วันครับขึ้นอยู่กับภารกิจที่เรา มีนะครับว่าเราจะพบกับส่วนไหนบ้างหลักๆเนี่ยเราก็จะไปให้ พยายามไปครั้งหนึ่งเนี่ยให้พบทุกภาคส่วนให้ได้มากที่สุดนะฮะทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ภาคการศึกษานะฮะแล้วก็ภาคประชาสังคมซึ่งก็ขึ้นอยู่กับเวลาเช่นกันนะฮะถ้ามีเวลามากหน่อยก็อาจจะไป3วัน
อืมแล้วกิจกรรมในนั้นนะคะจริงๆจี๊ดก็เคยอยู่กรมอาเซียนแล้วก็
ใช่คุณจิ๊ดก็เคยร่วมไปด้วย
เคยไปด้วยหนึ่งครั้งนะคะเมื่อปีที่แล้วไป กระบี่
กระบี่
ใช่ค่ะก็ ให้คุณสอนทองเล่าดีกว่าว่า เวลาไปแต่ละครั้งเนี่ยมีกิจกรรมอะไรบ้าง ที่เมื่อกี้บอกว่าไปพบทุกภาคส่วนเนี่ย คือ ขอขยายความนิดนึงค่ะ
อ่ะครบภาคส่วนขยายความอย่างแรกเลยที่เวลาเราลงไปที่จังหวัดไหนเนี่ยอย่างแรกที่เราขาดไม่ได้เลยคือจะต้องไปคารวะ เจ้าเมืองก่อนนั่นก็คือ
เจ้าเมือง
ผู้ว่า ราชการจังหวัดนั่นเองนะครับไปทำความคารวะซึ่งเราก็จะไป หาท่านเราก็จะบอกว่าท่านเนี่ยเรามาที่เนี่ยในเรื่องของอาเซียนเนี่ยทางจังหวัดท่านเนี่ยมีความต้องการอะไรไหมหรือว่าทางจังหวัดท่านขาดอะไรไหมที่จะแนะนำอะไรทางเรานะฮะ
อันนี้คือเราประสานงานก่อนไหม หรือว่าเราไปเจอเราค่อยคุยว่าเขาต้องการ
ประสานงานก่อน เราต้องประสานงานก่อนครับผมเพราะว่าท่านเจ้าเมืองแต่ละท่านเนี่ยงานเยอะมากนะครับผมหาโอกาสที่จะพบท่านแต่ละท่านเนี่ยยากมากนะฮะการได้พบท่านนี่ก็ถือว่าเป็นส่วนสำคัญเลยซึ่งเราก็ได้รับข้อมูลที่ดีๆจาก
ใช่ค่ะ
ผู้ว่าจังหวัดแต่ละจังหวัด
แล้วปกติแล้วเวลาไปนี่คือได้พบ ผู้ว่าทุกกับทุกท่านไหม หรือว่าไม่ค่อยส่วนใหญ่ก็ได้เป็นผู้แทนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
อืมไม่ครับผมใช่ครับ เป็นผู้แทนครับผมเพราะท่านผู้ว่านี่ภารกิจแต่ละจังหวัดที่เยอะจริงๆเยอะมากๆนะฮะอ่ะเมื่อเราไปคารวะ
อืม
ผู้ว่าเสร็จแล้วได้ข้อมูลมาบ้างนะฮะที่ส่วนที่สองเนี่ยก็คือเราก็ประสานงานจังหวัดแหละในการจัดในรูปแบบของการเสวนา บางครั้งก็เสวนาบางครั้งก็อบรมนะฮะแล้วแต่ขึ้นอยู่กับว่าจังหวัดเขาจะสะดวกหรือเปล่าเพราะบางครั้งเนี่ยเราก็ต้องประสานกับทางจังหวัด ด้วยเช่นกันว่าเขาสะดวกที่จะร่วมจัดกับเราหรือเปล่า นะฮะถ้าเขาไม่สะดวกในการเชิญผู้แทนอะไรมาเนี่ยเราก็อาจจะเป็นการจัดอบรมให้กับ ข้าราชการนะฮะหรือภาคเอกชนที่ทาง จังหวัดสามารถหามาได้เนี่ยฮะแล้วก็ เป็นการอธิบายเรื่องเกี่ยวกับอาเซียนเรื่องเกี่ยวกับผลประโยชน์แล้วก็โอกาสของอาเซียนนะครับผมให้กับทางข้าราชการหรือเอกชนหรือภาคการศึกษาที่เข้ามาเนี่ย ได้รับรู้ได้รับฟังนะครับเพื่อที่เขาจะเอาไปเผยแพร่ต่อไป แก่สาธารณชนต่อไปในจังหวัดได้นะครับส่วนถ้ามีเวลามากหน่อยเนี่ย ก็เป็นส่วนสำคัญเลยที่เราจะต้องมีการเสวนาโดยเชิญ
อืม
นะฮะผู้เชี่ยวชาญหรือผู้ทรงภูมิความรู้นะครับในจังหวัดนั้นน่ะ มาเป็น panel มาเป็นคน แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับทางกรมอาเซียนของเรา
ใช่ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้จีคิดว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว เพราะว่า
อ่าใช่
ตอนที่ไปกระบี่เมื่อปีที่แล้วนี่ก็มีการจัดเสวนา
ใช่ครับ
ซึ่งอย่างที่คุณผู้ฟังอาจจะทราบดีว่ากระบี่ก็เป็นเมืองท่องเที่ยว เราก็เลยจะเน้นเกี่ยวกับ เรื่องอุตสาหกรรมท่องเที่ยว
เรื่องของ ท่องเที่ยว
ว่าถ้าเปิดประชาคมอาเซียนแล้วจะมีผลกระทบ มีโอกาส มีความท้าทายยังไงบ้างใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันแล้วก็เชิญ วิทยากรเนี่ยจากหลากหลายภาคส่วนเลยนะฮะก็จะส่วนราชการก็จะมีจังหวัดมาร่วมด้วยส่วนเอกชนก็จะเป็นในส่วนของหอการค้าซึ่งเขาจะมีข้อมูลทางด้านเศรษฐกิจในจังหวัดเนี่ยที่เรียกว่าครอบคลุมเลยทีเดียวแหละฮะหรือไม่ก็อาจจะเป็นสภาอุตสาหกรรมนะฮะซึ่งก็จะเป็นเรื่องของอุตสาหกรรมใกล้เคียงกันหรือบางครั้งเนี่ยอย่างไปกระบี่เนี่ยเราก็เชิญทาง ผู้อำนวยการการท่องเที่ยวนะฮะ สำนักงานกระบี่มาร่วมด้วยเพราะว่า เขาก็เป็นจังหวัดท่องเที่ยวใช่ไหมเราก็ควรที่จะต้องรับรู้เกี่ยวกับข้อมูลทางด้านการท่องเที่ยวจากทางจังหวัดเขาด้วยเช่นกันนะฮะ
อืม
หรือถ้าบางครั้งเนี่ยเราก็ไปเชิญหน่วยงานทางภาคการศึกษาจากมหาลัยมาด้วยเช่นกันเราก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าภาคการศึกษาเนี่ยมีการเตรียมตัวเข้าสู่ประชาคมอาเซียนอย่างไรนะครับผมหลักๆในการเชิญเสวนาก็คือเท่านี้นะฮะก็จะเป็นการแลกเปลี่ยนในเวทีเสวนาซึ่งกันและกันนะฮะว่าเขามีอะไรเขาได้อะไรเขาขาดอะไรประมาณนี้นะครับผม
แล้วนอกจากนั้นมีกิจกรรมอื่นไหมคะเหมือนแบบได้ยินว่ามีการเปิดห้องสมุด ด้วย
อ่า
สำหรับกรมอาเซียนการไปอาเซียนสัญจร
ใช่ครับนอกจากอาเซียนสัญจรเนี่ยฮะเรามีโครงการอื่นๆด้วยนะฮะที่ พยายามที่จะประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอาเซียนเนี่ยครับผมสร้างความตระหนักรู้เกี่ยวกับประชาคมอาเซียนให้กับสาธารณชนเนี่ยก็จะมีโครงการอย่างเช่น การห้องสมุดอาเซียนนะครับผมห้องสมุดอาเซียนเนี่ยก็เป็นการที่กรมอาเซียนเราเนี่ยไปสร้างห้องสมุดนะฮะให้กับ โรงเรียนในจังหวัดต่างๆนะฮะเรียกว่าทั่วภูมิภาคเลยนะครับผมซึ่งในปีนี้เนี่ยเราสร้างให้กับ
10โรงเรียน
10โรงเรียนใน10จังหวัด
จังหวัด
นะครับผมซึ่งเวลาเราลงไปเนี่ย เราก็เวลาเราไปจัดสัญจรเนี่ยเราก็ถือโอกาสที่จะไปเปิด ห้องสมุดอาเซียน ด้วยนะครับผมก็จะมีการไปส่งมอบห้องสมุดอาเซียนนะครับผมแล้วก็มีการจัดกิจกรรมกับเด็ก
อืม ที่บอกว่าสร้างห้องสมุดเนี่ยคือไม่เห็นภาพอะยังไม่เคยไป
ๆอือฮึ
รู้สึกว่าคือเราก็จ้างเป็นห้องสมุดให้เขาเลยหรือว่าแล้วก็พร้อมหนังสือ
ใช่เราสร้างห้องสมุดให้เขาเลยมีหนังสือมีคอมพิวเตอร์ให้จะเป็นห้องสมุดที่มีรูปร่างจะมี
อ่า
artwork นะครับไม่ได้เป็นแบบเอา shelf ไปตั้งแล้วก็โยนโยนโยนหนังสือเข้าไปแล้วก็มีการออกแบบมีบอร์ดเรื่องเกี่ยวกับ
กล่องกล่อง อ๋อ
อาเซียนเนี่ยแหละครับผมแล้วก็มีหนังสือเกี่ยวกับอาเซียนซึ่งก็จะมีหนังสือมาจาก กรมของเราเองนะฮะที่ผลิตแล้วก็หนังสือที่เราตรวจสอบแล้วว่ามันมีความถูกต้องความน่าเชื่อถือเราก็จะซื้อใส่ให้กับห้องสมุดเหล่านั้นนะฮะ
ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ดีมากเลยนะคะเป็นการต่อยอดให้กับเด็กๆด้วย
ใช่ฮะก็ถือว่าเป็น CSR ของกระทรวงของกรมของกระทรวงด้วย
CSR คืออะไรคะ
Social อะไรนะ Corporate Social Responsibility
ภาษาไทยค่ะ
<laughs> CSR ภาษาไทยมีด้วยเหรอ
<laughs> สิคะ ความรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ
อ๋อความรับผิดชอบต่อสังคม
ค่ะขำเลยค่ะค่ะโอเคค่ะ ก็ช่วงนี้ก็ช่วงแรกของเราก็ได้เกริ่นนำว่า รายละเอียดเกี่ยวกับกิจกรรม
อ่ะ เรื่องเกี่ยวกับกิจกรรมที่กรมอาเซียนทำเนาะ
ใช่เกี่ยวกับอาเซียนสัญจรนะคะก็พักเบรกฟังเพลงเพราะๆสักเพลงก่อนนะคะแล้วค่อยกลับมาลงรายละเอียดกันมากขึ้นแต่ว่าจะเน้นเรื่องชายแดนมากขึ้นค่ะในช่วงที่สอง ฟังเพลงได้เลยค่ะ อ้อค่ะ
<laughs> ทนไป
ดูเหมือนว่า คุณน้องอ้อเรา อาจจะ
เขากดอัดเทปไปยัง
ลืมเรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยัง
<laughs> เรียบร้อย
on air อยู่นะคะโอเคงั้นเราคุยกันต่อก็ได้ค่ะยังไม่ต้องฟังเพลงนะคะเดี๋ยวอาจจะฟังเพลงตอนช่วงท้ายไปเลยทีเดียว โอเคค่ะก็เมื่อกี้ก็พูดรายละเอียดคร่าวๆกันไปแล้วใช่ไหมคะ ก็ ขอลงรายละเอียดลึกกว่านี้นิดนึงว่าอย่างที่คุณสอนทองบอกว่าหรือคุณบ๊อบเนี่ยนะคะได้เดินทางไปหลายจังหวัด แล้วไปจังหวัดตามชายแดนด้วยเนี่ย จังหวัดไหนที่ ประทับใจสุด
อ่ะล่าสุดเลยดีกว่าครับจังหวัดแม่ฮ่องสอน
ดูเหมือนไปยากนิดนึง
ใช่จังหวัดนี้โทรไปครั้งแรกก็ประทับใจแล้วโทรไปว่าเราสนใจที่จะไปจัดอาเซียนสัญจรที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนทางจังหวัดก็รีบตอบมาเลยยินดีมากค่ะที่จะร่วมจัดอาเซียนสัญจรกับทางกรมเราเพราะว่าไม่เคยมีหน่วยงานไหนเลยไปเยือนที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเลย สักครั้งหนึ่งโดยเฉพาะในเรื่องของอาเซียน
ใช่ค่ะ อืมเพราะจริงๆแล้วนะคะอย่างที่เรียนว่ากระทรวงการต่างประเทศเนี่ยนะคะ มีอาเซียนสัญจรแล้วก็มีบัวแก้วสัญจรด้วย เคยเล็งแม่ฮ่องสอนไว้เหมือนกันแต่ว่าเนื่องจาก
อืม แล้วทำไมไม่ไปฮะ
การเดินทางยากลำบากนิดนึงเพราะว่าไม่มีเครื่อง
การเดินทางใช่ไหม
จริงๆมีเครื่องแต่ว่าเป็นเครื่องใบพัด
แต่จริงๆมีนะมีเครื่องใบพัดของการ
ใช่ไหมคะ ใบพัด
ใบพัดของการแอร์นะครับผมจริงๆมี
พูดให้ชัดเจนค่ะ แล้วตอนที่กรมอาเซียนไปนี่คือเดินทางไงคะ
ก็เครื่องสายการบินใช้บริการของสายการบินการแอร์เนี่ยแหละครับผม
อืมก็คือเครื่องใบพัดนี้
ใช่ก็คือนั่งจากเชียงใหม่ไปที่แม่ฮ่องสอนนะครับผมใช้เวลาครึ่งชั่วโมง
อืม
ใช่เพราะว่าเราก็มีกำหนดการเร่งด่วนเราก็คงไปทาง ถนน <laughs> ไม่สะดวกนะ
ใช่ต้องใช้เวลา
ใช่ใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะฮะ
หลายชั่วโมงทีเดียว
แล้วเราก็ไปพบเนี่ยที่แม่ฮ่องสอนเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพทางด้านการค้าชายแดนอยู่เหมือนกันนะฮะ
อือฮึ
ก็มีด่านด้วยเหมือนกันด่านห้วยต้นนุ่นนะฮะซึ่งเขาพยายามผลักดันเนี่ยให้เป็นด่านถาวร
ซึ่งขณะนี้เป็นด่าน
นะฮะ ด่านผ่อน
ผ่อนปรน
ปลน
เมื่อกี้ระหว่างพักเบรกค่ะเราก็ดูข้อมูลกันแล้วก็เห็นว่าจริงๆแล้วด่านผ่านแดนเนี่ยจริงๆมี3ประเภทเนาะ
<laughs> อืม
ได้ค่ะ <laughs> ก็คือด่านถาวรนะคะด่านผ่อนปรนอย่างที่คุณบ๊อบพูดคือเมื่อกี้คือบอก
ไม่น่าเป็นด่านน่าจะเป็นจุดผ่อนปลนนะจุดผ่อนปลน
จุดผ่อนปรน ก็คือสามารถเดินทางไปโดยไม่ต้องมีการ
เนี่ย ขอไม่ต้องมีการทำเอกสารผ่านแดนแล้วกันนะพูดอย่างนี้แต่อาจจะอยู่ได้แค่จุดที่เขากำหนดไว้
ใช่ อืมเพราะฉะนั้นที่แม่ฮ่องสอนด่านอะไรนะคะอีกรอบ
ด่านห้วยต้นนุ่นนะฮะ
ก็เป็นจุดผ่อนปรน
ซึ่งเขาพยายามผลักดันใช่ครับก็พยายามผลักดันให้มันเป็นด่านถาวรนะฮะหรือไม่ก็เป็นด่าน นานาชาติไปเลยนะฮะ
ซึ่งสภาพแวดล้อมในตรงนั้นเนี่ยคือมีตลาด
อ่าใช่ฮะ
ใช่ไหม
จะทุกอย่างเนี่ยจะต้องมีการกิจกรรมทางเศรษฐกิจอยู่แล้วถึงจะเป็นด่านได้นะครับผมก็จะต้องตลาดเล็กตลาดใหญ่อะไรก็ได้ครับผม
อืม แล้วที่คุณสอนทองไปนี่คือเห็นศักยภาพไหมคะว่า
ใช่ก็มีศักยภาพก็คือมีการค้าขายกันอยู่แล้วเพราะมันเป็นตรงนั้นตรงนู้นเนี่ยมันจะเป็นเส้นทางถ้าเราทำเส้นทางดีมันสามารถที่จะเชื่อมโยงไปถึงเมียนมาแล้วจากเมียนมาเนี่ยไปสู่อินเดียได้นะฮะ
อืม
ใช่ซึ่งเป็นข้อมูลจังหวัดที่เขาเนี่ยเขาพยายามจะผลักดันให้ จุดนี้เป็นประตูจากอินเดียจากเมียนมาเข้ามาสู่ประเทศไทยนะครับผม นั่นแหละคือศักยภาพของแม่ฮ่องสอนและอย่างหนึ่งอะที่ประทับใจแม่ฮ่องสอนคือเรื่องของวัฒนธรรมของเขา
วัฒนธรรม
ใช่เขาบอกว่าจังหวัดเขาเนี่ยจริงๆเนี่ยเป็นปราการด่านสุดท้ายทางวัฒนธรรม นะฮะที่นั่นเนี่ยเขามี ศูนย์ไทยใหญ่นะครับผมซึ่งก็เขาบอกว่าเขามีเจ็ดชนเผ่านะฮะศูนย์ไทยใหญ่ซึ่งรวมไปถึง ในส่วนของเมียนมาด้วยชาวเผ่าของเมียนมาด้วยนะฮะซึ่งเขาก็มีการอนุรักษ์ประเพณีและวัฒนธรรมของเขาเนี่ยเขาเรียกว่าอย่าง เรียกว่าอย่างเข้มแข็งเลยทีเดียวแหละชุมชนชาวบ้านที่นั่นนะเข้มแข็งมากๆนะฮะ
อืม
มีการรักษาประเพณีทุกอย่างเนี่ยเขามองทุกอย่างเนี่ยใช้เขาเรียกว่าใช้อะไรอ่ะเป็น linking cultural นะครับผม culture นะฮะก็คือใช้วัฒนธรรมเนี่ยในการดำเนินการ ไม่ว่าจะเป็นในการติดต่อสื่อสารหรือการดำเนินทางเศรษฐกิจเนี่ยเขาใช้วัฒนธรรมเป็นจุดหลัก นะฮะเขาเทียบไปดูว่าเนี่ยมันเป็นประการสุดท้ายของ ทางด้านวัฒนธรรมของประเทศแล้วนะที่แม่ฮ่องสอนที่มีการรักษาวัฒนธรรมให้เข้มแข็งขนาดนี้ในขณะที่
อืม
เราก็เห็นอยู่เชียงใหม่เนอะก็เป็นเมืองวัฒนธรรมนะแต่มันก็เริ่ม กลายไปบ้างแล้วแหละ
อืม
ด้วย
เพราะว่าการท่องเที่ยวเข้าไป
การท่องเที่ยวนะฮะ
ก็นะคะ <laughs> อย่างที่เห็นเห็นกันอยู่
ใช่ ใช่
ก็นะคะแม่ฮ่องสอน นอกจากนั้นมีจังหวัดอื่นไหม
ที่ประทับใจ
ที่ติดชายแดนด้วย
ที่ชายแดนเลยฮะ มีฮะมีหลายจังหวัดที่ติดชายแดนเอาจังหวัดไหนดีตอนนี้พูดถึงภาคเหนือไปบ้างแล้วใช่ไหมฮะลองอีสานบ้าง
อีกสักจังหวัด
อ่ะอีสาน ที่เพิ่งไปมาเนี่ยล่องแม่น้ำโขงยาวเลยตั้งแต่หนองคายนครพนมมุกดาหารเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นจังหวัดที่ติดกับชายแดนนะฮะและแน่นอนจังหวัดเหล่านี้เนี่ย มีสะพาน
อ๋อก่อนเข้ารายการเราก็ได้พูดคุยกันเล็กน้อยนะคะแล้วคุณบ๊อบก็บอกว่าได้ข้ามสะพานมาหมดแล้วสะพานมิตรภาพเนี่ย
อ่า ข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวนะฮะซึ่งปัจจุบันมีอยู่สี่แห่ง
มีกี่แห่งคะ สี่แห่งเลยทีเดียว ที่ไหนบ้างคะทราบไหมคะ
อ่ะ เริ่มจากหนองคายนะแน่นอนเชื่อมต่อกับทางด้านเวียงจันทร์นะครับผมแล้วก็นครพนมก็ไปเชื่อมกับแขวงคำม่วน
อืม
แล้วก็ ที่ไหนเชียงรายเชียงรายเชียงของก็
เชียงของ ห้วยทราย
ห้วยทรายนะฮะสุดท้ายมุกดาหารไปเชื่อมต่อกับสวรรณเขตนั่นเองนะฮะ
เอามุกดาหารค่ะจริงๆเรากำลังมีแผนค่ะที่จะไปสัญจรโดยบูรณาการสัญจรที่เกริ่นไว้ตอนต้นว่าเรามีหลายสัญจรในกระทรวงการต่างประเทศนะคะโดย
มุกดาหาร
บัวแก้วสัญจรจากกรมสารนิเทศอาเซียนสัญจรจากกรมอาเซียนแล้วก็กงสุลสัญจรจากกรมการกงสุลเราจะบูรณาการกันแล้วก็ มีแผนว่าจะไปที่จังหวัดมุกดาหาร
อ่า
ในช่วงปลายปีนี้
ซึ่งเดี๋ยวเราจะร่วมไปด้วยกัน
ใช่แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันว่า
ฟังกับผลที่เราไปจัดมาว่าเป็นยังไงนะครับผม
เป็นยังไงบ้าง ใช่ค่ะ เมื่อกี้ที่บอกว่า สี่สะพาน
สีสะพานเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็ลงไปแน่นอนเราก็ต้องไปลงไปดูสะพานมิตรภาพอยู่แล้วนะฮะไปดูว่า แถวนั้นเนี่ยมันมีสภาพเป็นยังไงนะครับผมเพราะว่าในการ ในเรื่องของกรมอาเซียนเนี่ยส่วนใหญ่เราก็มีการจัดประชุมกันว่าเราจะสร้างนู่นสร้างนี่แต่เราไม่เคยลงไปเห็นของจริงเลยใช่ไหมฮะ
เกี่ยวกับความเชื่อมโยงในอาเซียนใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ครับซึ่งไปเปิดด่านแล้วก็ไปนั่นแหละตามด่านต่างๆเนี่ย ถ้าถามว่ามันเป็นยังไงนะฮะในด่านที่มุกดาหารกับนครพนมเนี่ย <laughs> ไม่ค่อนข้างที่จะเงียบๆนะฮะไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะฮะมันอาจจะเป็นจุดผ่านแดนที่ยังไม่ค่อยมีคน รู้จักหรือไม่ค่อยมีนิยมเท่าไหร่นะครับเนื่องจากในส่วนของฝั่งลาวเองเนี่ยเขาก็ พูดง่ายๆเลยหนองคายเนี่ยพอเวลามาจากฝั่งลาวมันจะมีดิวตี้ฟรีใช่ไหม คนก็จะชอบข้ามไปข้ามมาแถวนั้นกิจกรรมทางเศรษฐกิจก็จะเยอะเพราะมันเชื่อมกับเมืองหลวงเวียงจันทร์ด้วย นะฮะ
ค่ะ ก็ วันนี้ก็
ยังพูดไม่จบเลย
ยังไม่จบเลยแต่ว่าเวลาเราหมดแล้วงั้นเดี๋ยวมาต่ออีก
<laughs>
สัปดาห์หน้าเนาะ
สัปดาห์หน้า
ก็วันนี้ก็ได้พูดคุย ไปหลายประเด็นเหมือนกันนะคะโดยเราก็เน้นเกี่ยวกับ ชายแดนนะคะเพราะว่าเป็นสิ่งที่รัฐบาลไทยก็ให้ความสำคัญแล้วทางกระทรวงการต่างประเทศเองก็มีกิจกรรมที่ส่งเสริม
อืม
นโยบายรัฐบาลในเรื่องนี้ด้วยทั้งในกรอบของอาเซียนเองหรือแม้แต่ในกรอบของทวิภาคีนะคะก็คือไทยลาวไทยเมียนมาเองด้วย ก็เดี๋ยวสัปดาห์หน้าในรายการรอบบ้านเราอีกเนี่ยแหละค่ะเดี๋ยวก็คุณสอนทองก็ยังคงอยู่กับเรานะคะแล้วก็จะพูดคุยต่อแต่ว่าอาจจะ เปลี่ยนประเด็นนิดนึง
อ่ะเปลี่ยนประเด็นเจาะลึกไปนิดนึงแล้วกันตอนนี้ก็
ใช่ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะก็ขอลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะแล้วก็ พบกับจี๊ดอีกรอบนะคะในวันนี้ตอนเย็นๆกับรายการบัวแก้ววันนี้ด้วยนะคะก็ขอให้คุณผู้ฟัง สนุกสนานกับการทำงานตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็พบกันใหม่สัปดาห์หน้าในรายการ รอบบ้านเรานะคะแล้วก็พบกับคุณสอนทองอีกครั้งด้วยค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ